สวัสดีครับผมช่างกุ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรโพ้งไดเร็คนะครับรุ่น อี สาม สี่ ของแจ็คว่าวิธีการใช้งานมีแบบไหนบ้าง ขอติดตามรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรโค้งไดเร็ครุ่น อี สาม สี่ ของแจ็คด้านบนของหัวจักรก็จะมีตัวชุดกด ขาตีนผีนะครับต้องการให้หนักให้เบานะครับให้หมุนที่ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีตัวกั้นเข็มนะครับตัว safety เวลาเข็มหักตัวนี้จะเป็นตัว safe ไม่ให้กระเด็นถึงตัวคนเย็บนะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวกด เอาตีนผีออกมานะครับ เป็นเดือยอยู่ข้างบนตรงนี้ กดเข้าไปก็สามารถดึงตีนผีออกมาได้นะครับส่วนด้านหน้าก็จะมีชุดปรับ ได้นะครับจะเป็นชุดชิ่งจะมีอยู่สี่ตัวนะครับชุดเข็มสองตัวชุดตะขอสองตัวนะครับ ร้อยได้นะครับวิธีการร้อยได้จะอยู่ที่ฝาหน้าให้เราร้อยตามสีของที่เขากำหนดมาให้ เปิดฝาข้างออกมาจะเจอชุดปรับทีห่างจะเป็นปุ่มนี้นะครับให้กดเข้าไปแล้วหมุนมูเล่ของจักรไปด้านหลัง ให้เข้าล็อกแล้วครับแล้วก็ปรับทีห่างตามที่เราต้องการใช้ ส่วนกล่อง control นะครับก็จะมีโหมดให้เลือกการใช้งานนะครับ โหมดที่หนึ่งจะเป็นตัว U นะครับตัวนี้จะเป็นความเร็วของหัวจักรนะครับ กดเข้ามาเจอตัว U แล้วกด S นะครับเพื่อเพิ่มลดความเร็วที่เราต้องการ ตอนนี้เราก็จะใช้ความเร็วอยู่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มความเร็วนะครับ จะใช้ความเร็วอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนโหมดต่อมาก็จะเป็นโหมดการปิดเปิดซิงโครไนซ์นะครับว่าต้องการให้ตำแหน่งของเข็มหยุดในตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ อยู่โหมดนี้นะครับถ้าเป็นเลขหนึ่งระบบพร้อมใช้งานนะครับแต่ถ้าเป็นเลขศูนย์จะเป็นการปิดระบบนะครับส่วนโหมดต่อมาก็จะเป็นการปรับตั้งเข็มขึ้นเข็มลงนะครับว่าต้องการให้เข็มอยู่ในตำแหน่งไหนเวลาเราหยุดนะครับ จะอยู่ที่โหมดตัว Y ตัวนี้นะครับ จะมีสังเกตดูนะครับมีขีดอยู่ข้างบนนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะ หยุดแล้วเข็มจะขึ้นนะครับ ส่วนโหมดต่อมาก็จะเป็นโหมดหยุดแล้วเข็มจะปักนะครับให้กดมาที่ตัว Y เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด S ให้ลูกศรลงมาอยู่ข้างล่าง นะครับ แล้วกด P เพื่อออกไปหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการหยุดแล้วเข็มจะปักนะครับกดส้นแล้วเข็มจะขึ้น ส่วนโหมดต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ ให้เรากดตัว S ค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วิ ระบบก็จะกลับมาคืนค่าโรงงานทั้งหมดนะครับข้อมูลที่เราตั้งไว้หรือว่าความเร็วที่เราใส่เข้าไปนะครับก็จะคืนค่าโรงงานทั้งหมด ก็จะจบวิธีการใช้งานของจักรโค้ง รุ่น อี สาม สี่ ของแจ็คแค่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ